มาที่ข่าวนี้นะคะ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ จัดพิธีบวงสรวงแล้วก็วานพันพุ่ม ถวายราชสักการะองค์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ในโอกาสวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหง ครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปี เพื่อรำลึกถึงการก่อตั้งมหาวิทยาลัยนะคะ
ครับผมนะครับโดยคณะผู้บริหารคณาจารย์ศิษย์เก่าบุคลากรและนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับได้ร่วมพิธีบวงสรวงโดยพร้อมเพรียงกันบริเวณลานพระบรมพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชเพื่อรำลึกถึงการก่อตั้งมหาวิทยาลัยและเป็นการร่วมเฉลิมฉลองวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหงครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีโดยในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนของทุกปีนับเป็นวันที่สำคัญของประชากรชาวรามคำแหงเนื่องจากเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราชและพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตของมหาวิทยาลัยรามคำแหงรุ่นแรกมหาวิทยาลัยจึงได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยทั้งนี้มหาวิทยาลัยนะครับได้จัดพิธีมอบเครื่องราชอิสริยาภรณ์แก่ข้าราชการและพนักงานมหาวิทยาลัยและมอบพิธีมอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นให้แก่ศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จในวิชาชีพและอุทิศตนอุทิศตนรับใช้นะครับและทำคุณประโยชน์ต่อสังคมอาทินายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยศิษย์เก่าคณะนิติศาสตร์นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีศิษย์เก่าคณะรัฐศาสตร์เป็นต้นด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นวันครบรอบสถาปนาของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
อืมค่ะ อืมนะคะ